เฮลั่น นาย ณภัทร โพสต์ข่าวดีในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ถูกจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคู่จิ้นที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะกลายมาเป็นคู่จริงซะแล้ว สำหรับนาย ณภัทร กับใบเฟิร์น พิมพ์ชนก หลังจากที่ทั้งคู่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่ต่างประเทศมานั้นก็โพสต์ภาพเปิดคู่ตัวไปเลย แถมยังถือฤกษ์ดีวันที่ 9 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาอีกด้วย ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการบันเทิงอีกมากมาย ล่าสุด 16 มกราคม 2566 นาย ณภัทรได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นหลังจากที่ตัวเองได้ไปร่วมงานแต่งเพื่อนสนิทพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า Cheers to all lovely bride and groom ดีใจมากๆที่วันนี้มาถึง May the bond you share today grow stronger as you both grow old together หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย